สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย แล้วก็ในประเทศไทยและประเทศลาวเจ้า วันนี้หมอแก้มหอมหน้าร้านช้างสวนแก้ว วันนี้มีข่าวมาฝากบอกเกี่ยวกับของยาเลือดนะเจ้า วันนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศไทยเนาะ ก่ำลังมีข่าวเกี่ยวกับปัญหาของคนที่ติดเชื้อในกระแสเลือด เกี่ยวกับคนที่โดนยุงกัดนะเจ้า ยุงลาย ซึ่งยิ่งหน้าหนาวเข้ามาเนี่ย คนก็จะไปใช้ชีวิตออกนอกบ้านนะเจ้า เพราะว่าอากาศดีเนาะ ทางเมืองไทยเมืองลาว แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยบ่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเฮาอยู่ในเฮือนนะเจ้า เรื่องปัญหายุง แต่ว่าบางบ่อนก็มีนะเจ้า เคยไปแถวเท็กซัส หรือว่าแถวเทนเนสซีก็มีเหมือนกั๋นนะคะ มียุงเหมือนกั๋น แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย ตอนนี้คือเป็นเรื่องใหญ่เนาะ โดยเฉพาะเคสของปอทฤษฎีที่ว่าปอติดเชื้อในกระแสเลือดตอนนี้ ณ วันนี้เนี่ยเจ้า วันที่ 22 พฤษภานี่ ทางแพทย์ต้องหื้อตัดขาไปนะเจ้า เพราะว่าป้องกันการลุกลามของการติดเชื้อ แก้มหอมก็เลยมาฝากบอกสำหรับสมาชิกหรือว่าท่านที่มีญาติพี่น้อง ที่จะเดินทางมาในประเทศไทย แล้วโดยเฉพาะเมืองลาว จริงๆ สองเมืองเลยละบ่เว้นนะเจ้า ทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองลาวนี่ยุงหลายแมงหลาย โดยเฉพาะยุงลายนะเจ้า ขนาดแก้มหอมว่าแก้มหอมดูแลตัวเองนะ ตอนนี้นี่ต้องได้ทำยากั๋นยุงเลยนะเจ้า ที่เป๋นสมุนไพร เพราะว่าคนต่างชาติหรือว่าคนที่มาจากอเมริกานี่ส่วนมาก พอมาถึงเมืองไทยเมืองลาวนี่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวแพ้นะเจ้า เกี่ยวกับอัลเลอร์จี เกี่ยวกับผิวที่เซนซิทีฟ โดนอะหยังนิดหน่อย โดนต้นไม้ โดนอะหยังนิดๆ หน่อยๆ เนี่ย ก็จะเริ่มเป๋นผื่นเป๋นคันนะเจ้า โดนยุงก็โดนนักกว่าคนอื่น คนเปิ้นนั่งกั๋นเป๋น 10 คน โดนอยู่ผู้เดียวสองคนอย่างนั้น ก็เลยมาฝากบอกว่าช่วงนี้ถ้าท่านเดินทางมาในเมืองไทยนะเจ้า หรือว่าท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ในเมืองไทยเนี่ย อย่าลืมเด็ดขาดนะเจ้า ถ้ามีโอกาสพกติดไว้ นอกจากเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือด ที่สำคัญคือเรื่องของการเป็นหวัดเป็นไข้ ตัวนี้นะเจ้า ใช้ได้เลย คนที่ไอ คนที่จาม แล้วจะต้องกิ๋นยาแก้อักเสบ ใช้ยาตัวนี้กิ๋นก่อน แต่อย่างไรก็ตาม แก้มหอมบอกแล้วว่าถ้า ท่านไหนยังบ่เคยล้างเลือดนะเจ้า Blood Purify เนี่ย หื้อล้างเลือดก่อน มีโอกาสล้างเถอะ อย่างน้อยปี๋ละสองครั้ง ถึงแม้ว่าท่านจะบ่เจ็บบ่ป่วยนะเจ้า เพราะว่าท่านที่เจ็บป่วยง่ายเนี่ย ก็เนื่องจากว่าเลือดเฮาเนี่ยสกปรกนะเจ้า การที่เม็ดเลือดจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกายขึ้นมา หื้อสามารถต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรค เชื้อไวรัสต่างๆ เนี่ย เราต้องอาศัยทุกกระบวนการ โดยเฉพาะเลือดที่จะต้องสะอาดนะเจ้า เพราะว่าเลือดของคนเรานั้นมีความยาวแล้วก็มีจำนวนเยอะมาก อย่างที่บอกตลอดเวลาว่าความยาวของเส้นเลือดนั้นเอามาต่อกันสามารถรอบโลกได้เป็นรอบเลย ก็เลยมาฝากไว้นะเจ้า ที่เมืองไทยเมืองลาวนี่ยาขาดมาก ฉะนั้นอย่ารอนะเจ้าว่า โอ๊ย ค่อยเดินทางมาในเมืองไทยแล้วค่อยมาซื้อที่นี่ เพราะว่าที่นี่ต้องรอยาเป็นเดือน 2 เดือนเลย ก็ท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ในเมืองไทยเมืองลาว ตอนนี้เราก็เริ่มประสานงานเข้าที่แล้วนะเจ้า ที่จะเริ่มทยอยส่งยาหื้อกับญาติพี่น้องท่านในเมืองไทยเมืองลาว ก็มาฝากบอกไว้นะเจ้า โดยเฉพาะอากาศช่วงนี้เปลี่ยนมาก คนตี้เป๋นไข้เป๋นหวัดบ่สบาย ติดเชื้อเนี่ย เป๋นไอเป๋นจามเนี่ยเจ้า สั่งเลยนะเจ้า ยาล้างเลือด ยาล้างเลือดนะคะ แล้วก็แก้วหอมต้องทำเอง เพราะว่ามาดูแล้วในเมืองไทย ยาพวกตะไคร้หอมฆ่ายุง ไล่ยุงนะเจ้า บ่ได้ฆ่าเนี่ย มันมีหลายเกรดจริงๆ บาง ก็ได้ซื้อมาใช้ประมาณ 10 กว่าแบบนะเจ้า ก็จะมีส่วนที่ใช้แอลกอฮอล์เกรดของชนิดของแอลกอฮอล์หรือส่วนผสมเนี่ย กับหัวของน้ำมันหอมระเหยตะไคร้เนี่ย ที่แตกต่างกันนะเจ้า อันนี้แก้มหอมเลยต้องทำเอง เพราะว่าสกัดน้ำตะไคร้หอมเอง เราบ่ใช้สารเคมีเลยนะเจ้า แอลกอฮอล์ที่เราผสมข้างในเนี่ย เพราะมันจะต้องใช้แอลกอฮอล์เกรดที่เรากิน ก็เลยต้องทำเองนะเจ้า ที่เมืองไทยบางคนเปิ้นก็ขายกันขวดหนึ่งประมาณ 100 กว่าบาท แต่ของแก้มหอมนี่ 200 กว่าบาท ก็คือขวดนี้ 250 บาทนะเจ้า ก็ถ้าท่านมีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยหรือว่าเมืองลาวก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อที่ทางแผนกที่ปรึกษานะเจ้า หรือว่าทีมหมอที่ปรึกษา หรือว่าแผนกขายได้ ก็จะมีเบอร์โทรขึ้นให้ดูตามข้างล่างนี้ ส่วนที่เมืองลาวนะเจ้า ก็สามารถโทรติดต่อไปที่เอื้อยสุดสาดานะเจ้า ภรรยาของท่านท้าวทศพรได้ที่เวียงจันทน์ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นตามข้างล่างหน้าจอนี้เลยนะเจ้า ก็วันนี้มาฝากบอกไว้ แถมอย่างหนึ่งคือฝากสำหรับรายการของหมอแก้มหอม ที่ท่านที่มีญาติอยู่ในเมืองไทยเมืองลาว สามารถรับชมติดตามชมทางช่อง H Plus นะเจ้า จะเป็นทั้งจานดำ จานแดง แล้วก็ True สามารถดูได้นะ จะขึ้นรายละเอียดที่หน้าจอเลขที่ช่องที่สามารถติดตามชมได้ ฉะนั้นวันนี้แก้มหอมมาอยู่ที่เมืองไทยก็บ่ได้ ทิ้งงานที่ทางอเมริกานะเจ้า เพราะว่ามั่นใจว่าทีมงานทางอเมริกาสามารถดูแลสมาชิกของ Good Idea TV สามารถดูแลลูกไข้ของแก้มหอมได้เป็นอย่างดี ยาทางนู้นก็บ่เคยขาด ก็ฝากไว้ในวันนี้นะเจ้า สำหรับยาล้างเลือด แล้วก็สมุนไพรไล่ยุงนะเจ้า สเปรย์ตะไคร้ของแก้มหอม ยุงจะต้องใส่ชฎาไทยนะ <laughs> เพราะทำในเมืองไทยเจ้า วันนี้ก็มาฝากรายละเอียดแล้วก็ความฮักแพงสำหรับสมาชิก Good Idea TV ของเฮาเท่านี้นะเจ้า อยู่ดีมีแฮงเจ้า ขอบใจหลายๆ เจ้า